เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic ปี ศูนย์สอง ครับ Civic Dimension เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมๆบางๆ เล่มครบพร้อมใช้ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับไปขับเที่ยวขับซิ่งกันหล่อๆได้เลย สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ภายในยังสวยเดิมๆ มีเครื่องเสียงจอสัมผัสจอใหญ่ๆเลย เบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เครื่อง วีเทค นะครับของเครื่องเดิมสะอาดคานหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เล่มเอกสารครบนะครับ ราคานี้เล่มเอกสารครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ